ลักษณะของการเกิด สารีบุตร กำเนิดสี่ประการเหล่านี้มีอยู่สี่ประการอะไรเล่า คือ หนึ่ง อัฏฐชะกำเนิด เกิดในไข่ สอง ชลาพุชะกำเนิด เกิดในครรภ์ สาม สังเสทชะกำเนิด เกิดในเถ้าไคล สี่ โอปาติกะกำเนิด เกิดผุดขึ้น สารีบุตร อัณฑชะกำเนิดเป็นอย่างไรเล่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นชำแรกเปลือกแห่งฟองเกิด นี้เราเรียกว่าอัณฑชะกำเนิด สารีบุตร ชลาพุชะกำเนิดเป็นอย่างไรเล่า สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดชำแรกไส้มดลูกเกิด นี้เราเรียกว่าชลาพุชะกำเนิด สารีบุตร สังเสทชะกำเนิดเป็นอย่างไรเล่า สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดย่อมเกิดในปลาเน่า ในซากศพเน่า ในขนมบูด หรือในน้ำคร่ำ ในเถ้าไคล นี้เราเรียกว่า สังเสทชะกำเนิด สารีบุตร โอปปาติกะกำเนิดเป็นอย่างไรเล่า เทวดา สัตว์นรก มนุษย์บางพวก และเปรตบางจำพวก นี้เราเรียกว่า โอปปาติกะกำเนิด สารีบุตร เหล่านี้แลกำเนิดสี่ประการ สาธุค่ะ